กรอบภาพตัดเข้าสู่ภาพชายวัยกลางคนคนหนึ่งในชุดทำงานเรียบง่าย ใบหน้าฉายแววเคร่งขรึม และลึกล้ำราวกับเก็บซ่อนเรื่องราวมากมายไว้ในดวงตา เขาเดินมาหยุดอยู่หน้ารถยนต์สีดำคันหนึ่งที่จอดสนิทอยู่ในโรงรถเก่า รถคันนี้ไม่ใช่รถใหม่ ไม่ใช่รถหรู แต่เป็นรถยนต์ที่เต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลาและเรื่องราว ชายคนนั้นเปิดประตูรถอย่างช้าๆแล้ว หยิบกุญแจรถที่ขึ้นสนิมเล็กน้อยขึ้นมา กุญแจรถที่ไม่ว่าใครมองก็รู้สึกได้ถึงน้ำหนักของมัน ราวกับมันแบกรับความทรงจำที่หนักอึ้งเอาไว้ เสียงโลหะกระทบกันดังแกรกในความเงียบสงบยามเช้า และเป็นเสียงที่เหมือนกับจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoFactHist ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกเรื่องราวของรถยนต์ที่ขึ้น คุณไม่เคยรู้ และใน อี พี นี้ผมจะพาคุณย้อนรอย ไปถึงจุดเริ่มต้นที่ไม่เคยถูกเล่าของ Tesla แบรนด์รถยนต์ที่พลิกโลกใบนี้ และเรื่องราวที่แสนเจ็บปวดที่พวกเขาซ่อนเอาไว้ รถยนต์คันนี้คือผลงานแรก ๆ ของ Tesla ที่กำลังจะถูกส่งไปยังพิพิธภัณฑ์ มันคือซากหลักฐานที่หลงเหลือจากยุคบุกเบิกอันครุขระ ก่อนที่พวกบาดแผลและอนาคตที่กำลังจะถูกเขียนขึ้นใหม่โดยรถยนต์อีกคันหนึ่ง ModelY ย้อนกลับไปในช่วงต้นยุค สองพัน ช่วงเวลาที่วงการรถยนต์ยังคงถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานเชื้อเพลิงแบบไร้ข้อกังขา การพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้ายังคงเป็นเรื่องที่ดูเหมือนฝันเพ้อเจ้อและเป็นไปไม่ได้ แต่มันกลับเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่วิศวกรหนุ่มสองคนนามว่ามาร์ติน เอเบอร์ฮาร์ดและมาร์ค ทาร์เพนิงได้เริ่มต้นการเดินทางที่พลิกโลก ทั้งสองคนไม่ได้เป็นคนนั้นที่เป็ดชอบอยู่สมลือในมหาเศรษ